ผมเด็กชายอธิชาท่าแก้วครับ
วันนี้มากับ วิทวินภาคแก้วครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับอธิชา
ทำขนมปังเนยสดครับ
ขนมปังเนยสดมองกล้องด้วยเอาเอาทำไงครับ ทีแรกเอาขนมปังมาแล้วทำไงครับ
ต้องทาเนยด้วยนะครับ
ต้องทาเนยด้วยนะครับโอเค
เราต้องใช้ช้อนนะครับ
ใช้ช้อน
ผมว่าเลยครับ
อืม
โอ้ต้องไป ผมก่อนนะครับแป๊บนึง
ทำอะไรครับ ทำไงครับ
เอาเอาเนยขนมนี้ครับแล้วก็ทา
เอาเนยไปทำไงครับ
เอาลงก่อนครับไปก่อนตรงนี้
ละเลง เรานำเนยละเลงก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อืม แล้วไงครับ แล้วไงต่อครับ
ตอนนี้เราก็ตักเนยไป เลยนะครับ มันอุดแล้วก็ ตรงนี้เลยนะมันเหมือนติดกันแล้วนะครับ แล้วก็จะบีบไฟครับ
อ่าไปผิงไฟครับเอาไปผิงไฟทีนี้
ไปผิงไฟได้ตอนเราบีบสิตอนเราทำอันนี้เสร็จตอนทำ ตอนทำนี้ผิงไฟนะครับจะ
ครับ
ปิ้งนะครับถึงจะได้มา
ครับแล้วไงครับเอา
ผิงไฟ
โอเค
ผิงไฟ
ผิงไฟได้ยังครับ
ผิงนะครับผม แต่ลืมใส่น้ำตาลนะครับ
ครับผม
ลืมใส่น้ำตาลได้แล้ว
อ่า ไปไปผิงไฟครับ อืม
ใช่ครับ เอาไปผิง ไปผิงไฟก่อนแล้วก็ส่ง ผิงไฟแบบนี้ครับ
ครับ
ชื่อชื่อมันชื่อผิงไฟใช่ไหมครับ
ครับ
เอาวันนี้มันเป็นผิงใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ตะแกรง
แล้วนี่ก็เป็นตะแกรง เนี่ยตรงนี้ก็เป็นผิงน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาเลยนะครับ
โอเคครับ
ไม่ได้ทำสองคนเนาะ
ครับ
ผมว่าเราต้องใช้
ขนมปังไหมนะครับอธิชาเห็นไหมนั่น
โอ้ ไม่ได้ไงล่ะครับเนี่ย ผมว่าสุกแล้วมั้ง สุกยังเหรอครับ
<laughs> ยังครับเหมือนอีกด้านหนึ่งครับ
ได้เลย
มันต้องเอาขนมปังไปปิ้งไฟก่อนครับคุณอธิชาครับนี่ครับ ปิ้งไฟ
ให้มันไหม้เหมือนอันเมื่อกี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ใช่ครับให้มันร้อน
โอเคครับตอนนี้นะครับแล้วก็
เอา เอาใส่เร็วเนยใส่
อืม ใส่ครับ ตรงไหนดีครับ
อืม
ต้องดูกรอบๆหน่อยนี้นะครับ
ครับ แล้วก็เอาไปใส่ครับอธิชา
ใช่ครับ
อืม แนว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 เสร็จแล้วก็เต้นใช่ไหมครับอธิชาครับแนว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 ตึ้ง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 แนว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 อ้าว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 แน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 วมาอีกแล้วครับตึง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  อุ้ยหดกินเลยครับ
ก็ตักเนยใส่ใหม่สิครับผม
โอเค ครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ผม
อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเคสวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม